วันนี้เรามาทำแกงป่าปลาแม่น้ำกันนะคะ เราได้ปลาแม่น้ำมานะคะปลากดปลาแม่น้ำนะคะ เรามาทำแกงป่ากันนะคะ เราทำปลามาเคล้าเกลือล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดหั่นเป็นชิ้น พอดีมานะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีมานะคะ แล้วเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสม เราจะมีน้ำพริกแกงป่านะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนของน้ำพริกจะแปะอยู่ใต้คลิปนะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ เนื้อปลา200กรัมนะคะ กระชายหั่นฝอย2ช้อนโต๊ะนะคะมะเขือเปราะ มะเขือเปราะนะคะ เอาตามที่เราชอบนะคะ อันนี้ใช้7ลูกนะคะ7ลูกแล้วเราหั่น แล้วเราแช่น้ำ เกลือและน้ำมะนาวไว้นะคะมะเขือจะไม่ดำนะ ถั่วฝักยาวนะคะครึ่งถ้วยเราหั่นเป็นท่อนๆมาเลยนะ ใบมะกรูด นะคะใบมะกรูด4ใบนะคะเราฉีกมาเลยนะคะฉีกเป็น ท่อนๆมาเลยนะใบกะเพรา1ถ้วยนะ ถึงจะเป็นสมุนไพรเลยนะใบกะเพรา1ถ้วย พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ2ช้อนโต๊ะนะ น้ำซุป500 ml นะคะน้ำซุปนะคะ500 ml น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะน้ำปลา น้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วส่วนผสม ต่างๆจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะเราไปทำกันเลยนะคะเราไปทำกันเลยอันดับแรกเราตั้งน้ำซุปให้ร้อนนะคะอันดับแรกตั้งน้ำซุปให้ร้อน แล้วเราไปทำกันเลย อันดับแรกเราละลายน้ำพริก ของเรากับน้ำซุปก่อนนะคะแล้วตั้งให้เดือดตั้งให้เดือดแล้วเราใส่ปลาลงไปก่อนนะคะเพื่อดับคาว น้ำต้องเดือดนะใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วเราใส่ส่วนผสมตัวอื่นทีหลังนะคะ พอส่วนน้ำซุปและพริกแกงเราเดือดพล่านนะคะเราใส่ปลาลงไปนะ เราใส่ปลาลงไปต้มนะคะแล้วอย่าคนนะคะช่วงนี้ ให้ปลาเริ่มสุกแล้ว เราค่อยใส่ผักตัวอื่นนะคะ พอปลาเนื้อปลาเริ่มสุกเราใส่กระชายลงไปนะคะเพื่อดับกลิ่นคาว เพื่อดับคาวทั้งหลายนะคะ แล้วถั่วฝักยาว แกงหอมมากเลย พอเราใส่ถั่วฝักยาวแล้วนะคะ ตามด้วยมะเขือเลยนะ ตามด้วยมะเขือแล้วเราปรุงรสเลยนะคะ แล้วใส่ใบกะเพราทีหลัง ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา แล้วชิมดูรสชาตินะคะ แล้วใบกะเพราทีหลัง นี่ใกล้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเพราะว่ามะเขือเราไม่ต้องการสุกมาก เพราะว่าเราทานกรอบๆก็ได้นะ ชิมรสชาติดูอร่อยมากเลยนะคะ เราเติมใบมะกรูดลงไปเลยนะ เติมใบมะกรูด เติมใบกะเพรา เป็นอันเสร็จนะคะ เราไปจัดใส่ถ้วยกันนะคะ เราไปจัดใส่ถ้วยกัน นี่นะคะ หอมมากเลย พอเราใส่ไปแล้วนี่คือแกงป่าที่อร่อยมากเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่ผงชูรสนะ รสชาติของผักออกมาจะอร่อยมากเลยนะคะ เราไปจัดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าสมุนไพร น่าทานมากๆเลยนะคะ มะเขือเราไม่ต้องหมักให้ไม่ต้องเคี่ยวให้สุกมากนะ จะเป็นน้ำใสๆ น้ำสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะ ไม่มีการใส่ผงชูรสนะ ลองชิมดูได้ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปทำตามกันเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย ทำทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ เนื้อปลาสดใหม่ปลาแม่น้ำเลยนะ ปลาแม่น้ำนะคะ อร่อยมากๆ ไปทำทานกันเลยนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ปามีคลิปดีๆมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวัน เจอกันคลิปใหม่ค่ะ